สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูจ้าจ๋าชนัญชิดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคณิตศาสตร์ชั้นป สอง ค่ะ เด็กๆ คะในบทที่ สิบ นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องของการบวก ลบ คูณ หาร ระคนนะคะ ในบทนี้ค่ะเด็กๆ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของเครื่องหมายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบวก ลบ คูณ หารนะคะ เราจะใช้ในประโยคสัญลักษณ์ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อหาคำตอบนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำเรื่องของบวกลบคูณหารระคนเนี่ย คุณครูขอทบทวนนะคะ การบวก สาม จำนวนให้กับเด็กๆก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะลืมการบวก สาม จำนวนแล้วนะคะว่าทำยังไงนะคะอ่ะลองมาดูด้วยกันในข้อที่หนึ่งนะคะ บวก สาม จำนวนนะคะ คุณครูมีตัวเลข สาม จำนวนมาให้นะคะ เด็กๆดูในข้อหนึ่งนี้นะคะ มีตัวเลข สาม จำนวนมาให้นะคะ ก็คือ ห้าบวกสองบวกแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง เด็กๆก็จะต้องนำตัวเลขทั้ง สาม จำนวนนี้มาบวกกันนะคะ แต่เวลาเราบวกค่ะ บวกทีละ สอง จำนวนไปก่อนนะ เพื่อตัวเลขจะได้ไม่มากนะคะ เอาละเราเริ่มต้นที่ ห้าบวกสอง ได้เท่าไหร่คะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ห้าบวกสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า ได้เท่ากับเจ็ดนะ เอาเจ็ดไปบวกกับแปดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ ดูเฉลยนะคะว่าใครที่หาคำตอบแล้วได้ตรงกับครูจ๋านั่นเองนะคะ คำตอบคือ สิบห้า นั่นเองนะคะ เจ็ดบวกแปดได้เท่ากับ สิบห้า นะคะ ทีนี้ดูข้อที่สองค่ะ สามจำนวนเช่นกัน หกบวกหนึ่งบวกสี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอา หกบวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่จ๊ะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ เอาเจ็ดบวกสี่ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ดูเฉลยนะ ใครตอบถูกบ้าง ได้เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สามค่ะ เอา เก้าบวกห้า ได้เท่าไหร่คะ เก้าบวกห้า ได้เท่ากับ สิบสี่ ใช่ไหม เอา สิบสี่บวกเจ็ดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ สิบสี่บวกเจ็ดค่ะ อ่ะ คิดนะ คิดนะ อ่า ได้เท่าไหร่เอ่ย ดูเฉลยค่ะ ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แบบนี้เข้าใจนะคะในการบวกสามจำนวน เข้าใจนะ อ่ะ ไปดูสไลด์ถัดไปค่ะ เมื่อมีบวกแล้วก็ต้องมีลบ ใช่ไหมคะ ลบก็คือการลดลงหรือหักออกนั่นเองนะคะ ไปดูในข้อที่หนึ่งค่ะ การลบนะคะ คุณครูมีโจทย์มาให้คือ สิบ ลบสอง ลบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็เอา สิบ ไปลบสองก่อน มีอยู่สิบ เอาออกสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ แปด ใช่ไหมคะ เอาแปดไปลบอีกห้าค่ะ แปดลบออกห้า ได้เท่าไหร่คะ คิดคำตอบไว้นะ ไปดูเฉลยค่ะ เหลือสามนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ดูข้อที่สองค่ะ เด็กๆดูข้อที่สองค่ะ เอา สิบห้าลบเจ็ด อ่า เอา สิบห้าลบเจ็ด บางคนก็อาจจะไปตั้งลบในกระดาษทดก็ได้ หรือการนับถอยหลังก็ได้ หรือจะนับเจ็ดไปถึงสิบห้าก็ได้นะคะ อ่า ลองนับเจ็ดไปถึงสิบห้า คำตอบที่ได้ที่เราลบแล้วได้เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือได้แปดใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เอาแปดตัวนี้มาลบกับแปดตัวนี้เหมือนเดิม แปดลบแปดได้เท่ากับศูนย์นั่นเอง ใครตอบศูนย์คนนั้นก็ถูกต้องนะคะ ไปดูข้อที่สามค่ะเด็กๆ เอายี่สิบลบด้วยหก ยี่สิบลบออกหกได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ใช่ไหม เอาสิบสี่ค่ะ มาลบออกสี่ค่ะ สิบสี่ลบสี่ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ สิบนั่นเอง อ่า ยังจำกันได้นะคะ คุณครูทบทวนเรื่องของการบวกและการลบสามจำนวนให้กับเด็กๆแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปดูซิว่า การหาผลลัพธ์หรือคำตอบของการบวกลบคูณหารระคนเนี่ย จะทำได้อย่างไรนะคะ ลำดับแรกเขาจะมีเครื่องหมายวงเล็บมาให้ แบบนี้เรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บนะคะ เครื่องหมายวงเล็บในประโยคสัญลักษณ์เนี่ยของทางคณิตศาสตร์นะคะ เขาจะใส่วงเล็บให้นะคะ เพราะมันมีหลายเครื่องหมายในประโยคสัญลักษณ์นั้น เช่นในบางโจทย์ก็จะมีทั้งบวกและลบ หรือลบกับคูณ หรือคูณกับหาร หรือบวกกับหารแบบนี้นะคะ เราจะต้องใส่เครื่องหมายวงเล็บเข้าไปก่อนนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายวงเล็บเนี่ย นั่นแสดงให้เห็นว่าเราจะต้องหาคำตอบหรือหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนทุกครั้งนะคะ อ่ะ เราไปดูตัวอย่างกันจะได้เข้าใจยิ่งขึ้น นะคะ เด็กๆดูทั้งสองตัวอย่างนี้นะคะ ครูให้ด้านนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่สองแล้วกันนะคะ เด็กๆดูนะคะ ข้อที่หนึ่งดูข้อที่หนึ่งก่อน เขาบอกให้หาผลลัพธ์ของ ห้าสิบลบสิบ แล้วใส่วงเล็บไว้ แล้วบวกกับ ยี่สิบ นะคะ บวกกับ ยี่สิบ มาดูข้อที่สอง โจทย์เขาก็ถามเช่นกัน มี ห้าสิบ ลบด้วย แต่ย้ายวงเล็บค่ะ เอา สิบ บวก ยี่สิบ แล้วย้ายวงเล็บมาอยู่ด้านขวามือ เด็กๆสังเกตนะว่าตัวเลขเหมือนกันใช่ไหมคะ เครื่องหมายเหมือนกัน แต่อะไรที่แตกต่างกันคือ วงเล็บใส่คนละที่ ตัวอย่างที่หนึ่งใส่ด้านหน้า ตัวอย่างที่สองใส่ด้านหลัง นะ เอาละว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร มาดูซิว่าทั้งสอง อ่าประโยคนี้นะคะ ว่าคำตอบที่เราได้เนี่ย จะเหมือนหรือต่างกัน ซึ่งตัวเลขเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกัน แต่ วงเล็บไปอยู่คนละที่ นะคะ แตกต่างกัน เราไปดูในข้อที่หนึ่ง เราช่วยกันหาคำตอบในข้อที่หนึ่งนะคะ เอา ห้าสิบลบสิบ ก่อน ทำในวงเล็บก่อนค่ะ ห้าสิบลบสิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบ นั่นเอง เราก็ใส่ด้านขวามือตรงนี้นะ มองเห็นนะคะ ตรงนี้นะ เอา ห้าสิบลบสิบ ได้เท่ากับ สี่สิบ แล้ว บวก ยี่สิบ ด้านหลังตรงนี้ ยกมาเหมือนเดิม อ่า ยกมาเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ยกมาเหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วเราก็เอา สี่สิบ นี้บวก ยี่สิบ เลยได้เท่ากับ หกสิบ ฉะนั้น ดังนั้นคำตอบในข้อที่หนึ่งก็คือ ได้คำตอบคือ หกสิบ นั่นเองนะคะ ได้ หกสิบ นะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างข้อที่สอง ซึ่งตัวเลขเหมือนกัน เครื่องหมายบวกลบเหมือนกัน แต่วงเล็บไม่เหมือนกัน อ่ะ อันดับแรกให้ทำอะไรก่อนนะ ถ้ามีวงเล็บต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ หาคำตอบหรือผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนโดย อ่ะ เอา ห้าสิบ ตัวนี้นะ ยกมาด้านนี้เหมือนเดิม ห้าสิบ ยกมาเหมือนเดิม แล้วเราบวกในวงเล็บค่ะ สิบ บวก ยี่สิบ ได้เท่ากับ สามสิบ นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็เอา ห้าสิบ ตรงนี้ค่ะ ห้าสิบ ตรงนี้นะ ห้าสิบ ลบ สามสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง ดังนั้น ห้าสิบ ลบ วงเล็บ สิบ บวก ยี่สิบ ได้เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง อ่า เด็กๆดูนะคะว่า เห็นไหมคะ มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าตัวเลขหรือเครื่องหมายบวกและลบจะเหมือนกัน แต่วงเล็บเราอยู่วางในตำแหน่งที่ต่างกัน ผลลัพธ์หรือคำตอบ ก็จะไม่เท่ากันเสมอไปนะคะ เอาละไปดูตัวอย่างค่ะ เราจะลองหาคำตอบนะคะ หาผลลัพธ์จากการบวกลบคูณหารระคนนะคะ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งด้วยกันค่ะ สามสิบลบห้าสิบ อันนี้อยู่ในวงเล็บแล้วบวกยี่สิบนะคะ วงเล็บเปิดนะ เวลาเขาอ่านวงเล็บเปิด สามสิบลบห้า วงเล็บปิด บวกยี่สิบนะคะ เวลาอ่านภาษาคณิตศาสตร์แบบนี้จริงๆนะคะ วงเล็บเปิด สามสิบลบห้า วงเล็บปิด บวกยี่สิบ ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ลำดับแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ หาคำตอบในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ อ่า หาคำตอบในวงเล็บก่อนโดย สามสิบลบห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้ ยี่สิบห้า นะ เสร็จแล้วเอาอะไรมาเหมือนเดิม ยี่สิบ เครื่องหมายบวกกับ ยี่สิบ ต้องมาด้านหลังเหมือนเดิม ยกมาเลยนะคะ เราก็เอา ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบ ค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เด็กๆหาคำตอบนะ ลองคิดช่วยกับครูจ๋าหน่อยค่ะได้คำตอบหรือยังคะ อ่า ได้แล้วนะ คือ สี่สิบห้า นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ในวงเล็บนะคะ สามสิบลบห้า บวกด้วย ยี่สิบ คำตอบคือ สี่สิบห้า นั่นเอง นะคะ แบบนี้ไม่ยากนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์เนี่ยมีเครื่องหมายลบและบวกอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นลำดับแรกต้องหาผลลัพธ์ หรือคำตอบในวงเล็บก่อนทุกครั้งค่ะไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ แปดสิบ ลบ ในวงเล็บ หกสิบห้า บวก แปด ต้องทำอะไรก่อนคะ หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนทุกครั้ง โดยเอา หกสิบห้า บวก แปด ค่ะ นับ หกสิบห้า หกสิบห้า ไว้ในใจแล้วนับเพิ่มมาอีก แปด ค่ะ นะคะ อ่า นับไว้นะ นับไว้ครูจะดูว่าเด็กๆหาคำตอบได้ถูกต้องไหม เสร็จแล้วนะคะเอา แปดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ค่ะ พร้อมกับเครื่องหมายลบเนี่ยค่ะ ยกมาเหมือนเดิม ยกมาเหมือนเดิม หกสิบห้า บวก แปด ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆก็หาคำตอบนะคะ แปดสิบห้า ลบ เจ็ดสิบสาม ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ แปดสิบห้า ลบในวงเล็บ หกสิบห้า บวก แปด ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ไม่ยากนะคะ อ่า ไม่ยากนะ ทำได้นะ เอาละทีนี้ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะในข้อที่สามนะคะ ดูโจทย์ค่ะ มีในวงเล็บ สิบห้าบวกห้าสิบ คูณด้วยห้านะคะ สิบห้าบวกห้าสิบ คูณด้วยห้า ลำดับแรกทำอะไรก่อน หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน เอา สิบห้าบวกห้าสิบ ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ สิบห้าบวกห้าสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คำตอบที่ได้คือ หกสิบห้า นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเอา หกสิบห้า ค่ะ ไปคูณกับ ห้า สังเกตว่าคูณ ห้า ตัวเนี้ยมาเหมือนเดิมนะ ยกมาเฉยๆ เหมือนเดิม หกสิบห้า คูณ ห้า ค่ะ ทีนี้เราเรียนแล้วนะคะ การคูณ สอง หลักคูณ หนึ่ง หลัก ฉะนั้นเราไปที่กระดาษทดเลยค่ะ เอาเวลาคูณนะคะ หกสิบห้า ตั้งคูณด้วย ห้า ค่ะ ห้า คูณ ห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง นะ เสร็จแล้วก็เอา ห้า ตัวนี้ค่ะ ไปคูณกับ หก ห้า คูณ หก เป็น สามสิบ บวกตัวทด สอง เป็น สามสิบสอง นั่นเอง ดังนั้นนะคะ หกสิบห้า คูณ ห้า ได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ คำตอบของเราที่ได้นะคะ ก็คือ สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ไม่ยากนะ อ่า ไปดูตัวอย่างที่ สี่ ต่อไปค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ให้มาคือในวงเล็บ สี่สิบสอง หาร เจ็ด แล้วคูณด้วย สามสิบเจ็ด ลำดับแรกต้องทำอะไรก่อนนะ ต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนค่ะ สี่สิบสอง หาร เจ็ด ค่ะเด็กๆ ยังไม่ลืมการหารนะ สี่สิบสอง หาร เจ็ด ต้องท่องสูตรคูณแม่ เจ็ด ใช่ไหมคะ เจ็ด คูณเลขอะไรแล้วได้ สี่สิบสอง เจ็ด คูณเลขอะไรแล้วได้ สี่สิบสอง อ่า เด็กๆคิดช่วยกันค่ะ เจ็ด คูณเลขอะไรแล้วได้ สี่สิบสอง คะ อ่า ดูนะ เจ็ด คูณ หก ใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้วก็คือ หก นะ เพราะว่า เจ็ด คูณ หก ได้เท่ากับ สี่สิบสอง ตอบ หก เอา หก มาคูณกับ สามสิบเจ็ด ค่ะ สามสิบเจ็ด ยังยกมาเหมือนเดิม เอาละ ในประโยคสัญลักษณ์นี้มีเครื่องหมายการหารและการคูณ เราจะไปทดด้วยกันนะคะ โดยเอาตัวเลขมากตั้งนะ เวลาคูณ ตัวเลขมากตั้งก็คือ สามสิบเจ็ด ตั้ง คูณด้วย หก ค่ะ สามสิบเจ็ด ตั้งคูณด้วยหกนะ วิธีคูณหลักหน่วยคูณหลักหน่วยเอาหกไปคูณเจ็ด เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสองใส่สองทดด้วยสี่ เวลาทดทดไปข้างหน้าในหลักสิบนะยังจำกันได้นะคะ อ่ายังจำกันได้อยู่ ต่อไปเอาหกไปคูณสาม หกคูณสามเป็นสิบแปดตัวทดอีกสี่ สิบแปดแล้วสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะข้อนี้ก็ได้คำตอบคือ สองร้อยยี่สิบสองนั่นเองนะคะ หกคูณสามสิบเจ็ดได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบสองดังนั้นนะคะในวงเล็บสี่สิบสองหารเจ็ดคูณด้วยสามสิบเจ็ดคำตอบที่ได้คือ สองร้อยยี่สิบสองนั่นเอง นะคะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะตัวอย่างที่ห้านะคะ ในตัวอย่างหรือประโยคสัญลักษณ์นี้ประกอบด้วยวิธีอะไรนะเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายหารและเครื่องหมายคูณ นะคะลำดับแรกต้องทำอะไรก่อนนะ หาคำตอบหรือหาผลลัพธ์ใน วงเล็บก่อนเหมือนเดิมการหาร สิบสองหารสองดูสูตรคูณแม่สองค่ะ สองคูณเลขอะไรแล้วได้สิบสอง สองคูณเลขอะไรแล้วได้สิบสองคำตอบคือ สองคูณหกเราก็ตอบหก เอาหกมาแล้ว เอาวิธีคูณกับเจ็ดสิบแปดยกมาด้านนี้ค่ะเหมือนเดิม นะคะหกคูณเจ็ดสิบแปดเวลาเราไปทดในกระดาษทดของเรานะคะก็เอาเจ็ดสิบแปดตั้งคูณด้วยหกนะคะเวลาคูณก็คูณในหลักหน่วยก่อนถึงไปคูณในหลักสิบนะคะ แปดคูณหกหรือหกคูณแปดได้เท่ากับ สี่สิบแปดนะคะใส่แปดแล้วทดสี่ต่อไปเอาเจ็ดคูณหกค่ะ เจ็ด หกหรือหกคูณเจ็ดก็ได้นะคะ เจ็ดคูณหกเป็น เจ็ด หก สี่สิบสองบวกกับสี่เป็น สี่สิบหกนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะหกคูณเจ็ดสิบแปดได้เท่ากับ หก สี่ร้อยหกสิบแปดนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่เราหาไว้นะคะก็คือในวงเล็บสิบสองหารสองคูณเจ็ดสิบแปดคำตอบที่ได้คือ สี่ร้อยหกสิบแปดนั่นเองค่ะ นะไม่ยากนะคะการบวกลบคูณหารระคนเนี่ยไม่ยากเลยนะคะขอให้เราหนึ่งทำในวงเล็บก่อนนะคะเสร็จแล้วเราถึงไปทำในตัวที่เหลือนะคะ เอาละทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ลองทำนะคะในแบบฝึกหัดของเรานะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองนะ ไปที่หน้า เก้าสิบเก้า ค่ะเด็กๆ ไปที่หน้า เก้าสิบเก้า เขาบอกว่าให้หาผลลัพธ์ในหน้า เก้าสิบเก้า นั้นนะคะ อันดับแรกเด็กๆอย่าลืมต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ เสร็จแล้วถึงไปคูณ ไปหาร ไปบวก ไปลบกับตัวที่เหลือ แล้วก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆไปทำสองหน้านะคะ ก็คือหน้า เก้าสิบเก้า กับหน้า หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ หาคำตอบลงไปนะคะ เด็กๆกลับไปทำสองหน้านะ ถ้าใครยังงงอยู่เรื่องของการคูณ การหาร เด็กๆกลับไปดูในคลิปนะคะ หน้าแรกๆนะ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจ๋าต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ หรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เราจะพบกันที่โรงเรียนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ